สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของข้าพเจ้าจะมานำเสนอเรื่องดนตรียุคโรแมนติกค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจักราวุธ นุริตมนต์ หกมหกทับสี่เลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวนีรชา มูฮำหมัด เลขที่สิบหก อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนต์นภา เปี่ยมสุข อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ห้องสี่ เลขที่สิบเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุตามนช่วย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องสี่เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริการผิวอุ่น เลขที่สามสิบอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่ะ
ยุคโรแมนติกเริ่มต้นในศตวรรษที่ สิบเก้า คศ หนึ่งแปดสองศูนย์ ถึง คศ หนึ่งพันเก้าร้อย ดนตรีในยุคนี้เน้นการแสดงถึงอารมณ์ของผู้ประพันธ์เพลง เนื่องจากผู้ประพันธ์เพลงสามารถแต่งตามความถนัดและความชอบของตนเอง จึงทำให้บทเพลงไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว นิยมประพันธ์ในรูปแบบการบรรยายเรื่องราว ผู้ประพันธ์เพลงในยุคโรแมนติกต่างเน้นลักษณะดนตรีประจำชาติของตนเอง โดยนำทำนองหรือลักษณะเพลงมาประยุกต์ใช้กับเพลงที่ตนเองประพันธ์ขึ้น ซึ่งมีลักษณะดังนี้
หนึ่ง ทำนองดนตรี เด่นชัดในด้านการบรรยายความรู้สึกของตนเอง สอง การแบ่งวรรคตอนของเพลงยืดหยุ่นไม่แน่นอน
สาม มีการคิดคอร์ดดนตรีใหม่ๆ เพื่อใช้บรรยายความรู้สึกได้เด่นชัดมากขึ้น สี่ มีการใช้เครื่องดนตรีและเสียงเปลี่ยนบันไดเสียงไปสู่อีกบันไดเสียงหนึ่ง เพื่อทำให้เกิดแนวคิดในการพัฒนาบันไดเสียงในยุคต่อๆมา
ห้า รูปแบบของเพลงยังคงเป็นรูปแบบโซนาตาอัลเลโก หก บทเพลงประเภทโอเปร่าส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับการล้อเลียนการเมือง ความรักที่อ่อนหวาน ไปจนถึงโศกนาฏกรรม
เจ็ด เพลงคฤหัสถ์เป็นเพลงที่นิยมประพันธ์กันมากในยุคนี้ โดยเป็นเพลงในลักษณะแมสและสวดศพ แปด เปียโนได้พัฒนาให้ดีขึ้นในยุคโรแมนติก ผู้ประพันธ์ในยุคนี้ที่ควรรู้จักได้แก่ เบโธเฟน รอสซินี ไซคอฟกีไซคอฟสกี โบโรดิน ชูมาน โซแปง แวร์ดี ดอชาร์ก